เฮ้ยวิชาคุณเนี่ยทำเสร็จยังอ่ะ เราเสร็จแล้วดิ
ลักษณะของพยางค์คือเสียงพยัญชนะต้น
นี่เนี่ย ขยันนักใช่ไหม
โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย
<laughs> อ้าวพวกเรารออะไรอ่ะ เอาดิ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย เฮ้ยเอาดิเร็วเอาดิ
เออ เอาไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังโว้ย
เฮ้ยเกียง เฮ้ย เพื่อนๆ มาดิ
เออเอาเลยเอาเลย
อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องแล้วเว้ย แกล้งกันนักใช่ไหม ถึงคราวที่ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
อ่อนจังแค่นี้ก็ทนไม่ไหว
<laughs> จริงว่ะ โอ้ยครับ แกโดนแน่
เฮ้ยหนีเร็วมันมาแล้ว
เฮ้ยหนีดิหนีดิ
ไปเลยไปเลยเร็วไปเลยจัดการมันเลยจัดการไป
เฮ้ย มันตามมาแล้วว่ะ
เลย จัดการไปเลย
หลายครั้งแล้วนะ แกอาจสนุก แต่ฉันไม่สนุกกับแกด้วยนะเว้ย
โอ้ยเจ็บนะเว้ย
เบสจัดการเบสจัดการเบสจัดการมันเลยเบสไอ้เบสเอาไอ้หนักไอ้เบส
กูมากูมา
เอาเลยเอาเลย
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยเจ็บอ่ะ แกมาชกฉันก่อนทำไมเนี่ย
ก็แกมาแกล้งก่อนทำไมอ่ะ โอ้ย
ไหนเกรียงศักดิ์เธอตอบมาซิว่าไปแกล้งสรัญชัยทำไม
ผมก็แกล้งสนุกสนุกของผมมาครับครู ครูเองก็น่าจะรู้ว่ามันสนุกแค่ไหน เนอะ <laughs> ฮ่าโอ้ย
นี่เธอคิดแบบนั้นเหรอ <laughs> ก็เพราะครูก็ผ่านมาแล้วไงเลยรู้ว่ามันไม่สนุกเลย แล้วเธอล่ะสรัญชัยสนุกกับเขาไหมล่ะ
โหครูผมไม่สนุกเลย ผมจะอ่านหนังสือเพื่อทำคะแนนสอบให้มันดีๆหน่อย ไม่งั้นแม่ตีผมตายแน่ มันก็จะมาแกล้งผมอยู่ได้ โอ้ย
เอาไหนพวกเธอตอบมาให้ครูชื่นใจหน่อยสิว่าข้อดีของการต่อยกันอ่ะมันมีอะไรบ้าง
เออ อืม
เออ เออ
เอาเงียบอ่ะงั้นก็บอกครูมาต่อยเสร็จแล้วอ่ะได้รับผลอะไรกันบ้าง
ผมตอบได้แล้วครับ
ผมก็ตอบได้ครับ
ทำให้ปากแตกครับ
แล้วก็มีเลือดออกมาด้วยครับครู ผมนี่เข็ดไปทั้งตัวเลยครับ
พวกเธอก็เห็นแล้วนะว่าการทะเลาะกันไม่ได้มีข้อดีอะไรเลยนอกจากเจ็บใจแล้วพวกเธอก็ยังเจ็บตัวอีกด้วยนะต่อไปอ่ะจะแกล้งกันอีกไหม
ไม่แล้วครับ
ไม่แล้วครับ ขอโทษนะที่แกล้งโยนกระดาษใส่
เราไม่เคยเกลียดนายและเราไม่อยากต่อยนายด้วย แค่เราอยากให้นายหยุด
โอเค เอาล่ะ เข้าใจกันก็ดีแล้วนะ แต่ยังไงครูก็ต้องหักคะแนนความประพฤติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะ แล้วก็คงต้องแจ้งให้ผู้ปกครองของเธอทั้งสองรู้ด้วยแหละ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ ไม่นะครู พวกเราดีกันแล้ว เข้าใจกันแล้ว ทำไมครูต้องหักคะแนน แล้วฟ้องแม่ด้วยล่ะครับ
นั่นดิครู ตายแน่ ผมต้องตายแน่ๆ
ไอ้เบสช่วยติวภาษาไทยด้วยนะ
เจ็บตัวแล้วต้องมาติวให้อีกเนี่ยนะ แถมถูกหักคะแนน แล้วแม่ต้องมาโรงเรียนอีก แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอวะ ไม่มีอะไรดีเลย รู้งี้ไม่ต่อยซะดีกว่า
เออ รู้งี้ไม่แกล้งดีกว่า
รู้ไงไม่สู้รู้งี้
รู้ไรไม่สู้รู้งี้ <laughs>
<laughs>